พระอาจารย์พระมหาสมัยผาสุโก ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน นะครับ สำหรับมิสเตอร์มาร์ตินมิลเลอร์นะครับผมขออนุญาตใช้นามว่านายมาร์ตินมิลเลอร์นะครับ บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยลอนดอน ขอเสียงตบมือท่านให้ท่านวิทยากรด้วยครับ ครับในลำดับต่อนนี้ไปกับผมขออนุญาตมอบหน้าที่นี้ให้กับท่านอาจารย์พระมหาสมัยผู้ดำเนินรายการขอนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ทดสอบ กราบขอโอกาสท่านพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติวิมล อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่เคารพอย่างสูง ท่านรองอธิการบดีตลอดจนถึงพระเถรานุเถระทุกรูป และก็ขอเจริญพรนักศึกษาทุกคนทุกท่าน ซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมพระอาจารย์พระมหาสมัย ซึ่งสอนไทยคดีได้มาสัมภาษณ์ฝรั่งหน้าตาหล่อๆแบบมาร์ตินวีเลอร์วันนี้ นะครับ ซึ่งปกติภาษาอังกฤษเนี่ยต้องยกให้อาตมานะโยมนะ วันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามาสัมภาษณ์ฝรั่งมาร์ตินวีเลอร์เนี่ยคือก็ทำใจอยู่นานนะว่าจะสัมภาษณ์ยังไงนะ แต่วันนี้ คุณโยมมาร์ตินวีเลอร์มาในรูปแบบใหม่ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ เป็นฝรั่งแต่หัวใจเป็นคนอีสาน 100% นะครับ วันนี้มาร่วมกัน ซึ่งปกติออกรายการร่วมกันหลายครั้งแล้วนะครับ ที่บ้านคำปลาไหลอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น อาตมาจะสนทนาธรรมหรือว่าคุยกันกับมาร์ตินวีเลอร์เกี่ยวกับเรื่องของการผู้นำและการพัฒนาและเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ช่วงแรกนี้ก็คงจะต้องเจริญพรคุณโยมมาร์ตินวีเลอร์ เจริญพร
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า
เจริญพรนะ ภาษาอังกฤษชัดเจนเลยนะครับ
พูดกันได้ภาษาไทย
วันนี้พูดภาษาอังกฤษหรือภาษาอีสาน
ปกติก็พูดแต่อีสานครับ
อีสานนะ
แต่อังกฤษก็เว้าได้อยู่แต่
พอได้คือกัน โอ้ย Good afternoon
เออก็แม่น
<laughs> นะครับปกติท่านสอนให้ลูกเนี่ยพูดอีสานนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบภาษาอีสานมาก เอาละครับวันนี้ ก่อนอื่น เรา คงอยากจะฟังอยากจะทราบว่าทำไมมาร์ตินบีเลอร์ เมื่อนี้ขอว่าอีสานเนาะ
เออว่า
ภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ
ดีอยู่
โอเคครับเนาะ พี่โอเคนะมีเนี่ยนะครับมีการแถมโอเคภาษาอังกฤษอาตมาจะไม่พูดมากนะครับพูดแค่3คำ yes no โอเคนะครับ
บอก ก็ได้แต่ผม บ่อยากจักเม็ดอาจารย์แต่เจ้าว่าอังกฤษบ่ได้เลยผมฟังได้คือกันแต่ผมจะว่าเล่าคือเก่าเลย
ได้คือกันเป็นเถอะ อ๋อเล่าคือเก่า เดี๋ยวอะเหี้ยเสือเดี๋ยวบอกเล่าว่าจะเดี๋ยวว่าเอาละครับเดี๋ยวมื้อนี้พระอาจารย์อยากสิถามคุณโยมมาร์ตินว่าเป็นจังไดชีวิตได้พบผันมาอยู่ประเทศไทยได้จังไดมีความเป็นมาเป็นไปจังไดลองเว้าประวัติให้ฟังย่อๆจักหน่อยดูขอเจริญพร
สิว่าให้มันจอๆจักน้อยเพราะเรื่องมันยาวอยู่
จ่อๆคือสังเขป
ครับ
โยมเข้าใจนะจ่อๆช็อตช็อต
จอๆจักน้อย ครับก็ ก่อนอื่นขออภัยด้วยผมพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดครับ มันสิฟังยากจักน้อย
บ่บอกก็รู้ดอก
ก็สิว่าเรายังสิแล้วก็ขออภัยด้วยนะมันฟังยากจักน้อยเพราะว่า หัวใจก็เป็นคนอีสานแต่ดังก็ยังเป็นฝรั่งคือเก่านั่นแหละ
ดังฝรั่งเดียว ดังโด่ง
ครับก็แนะนำเจ้าของสะก้อนผมชื่อมาร์ตินวีเลอร์ เป็นคนอังกฤษเด้อเดี๋ยวนี้อายุหลายแล้ว47ปีครับ
47
เท่าแล้วเท่าแล้ว
เท่าอยู่บ่
สิเท่าลงอีกอยู่
บ่ทันเท่าดอกสิเท่าอีกอยู่
โอ้ย
ไม่หอด
ครับ ก็มาอยู่ประเทศไทยโดนเถิบครับ
โดนเติบหมายถึงนานมากนะโยมนะ
10
โอ้ลองทางโดนหลาย
โดนนี่เลย17ปีกว่าครับ
ตั้งแต่ปีไหนมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
ทั้งที่พี่ที่เขายิงกันอยู่หันเนี่ย
ปีเขายิงกันข่อยจะจำได้หรืออาตมาจะจำได้
พฤษภาธมินเด้ 35 35 35 35
โอ้พฤษภา ทราบ โอ้บ่ธรรมดา
ครับโอ้ยอยู่โดนจนได้ทุกอย่างแต่ได้เมียหนึ่งลูกสาม
เมียหนึ่งลูกสาม
อยากได้เมียสามลูกหนึ่งอยู่แต่ว่า
โอ้ย
ผมมีวาสนาก็บ่เอาดอกอาจารย์มันพูดเอว
เอา เกี่ยวอย่างกันเนาะเดี๋ยวพามาดูเรื่องน้ำเด้อเดี๋ยว ปวดแอวนี่ย้อนไถหน้าดูมันบ่
มันปวดหัวนั่นแหละ
ปกติเพิ่นเป็นคนเห็นหน้าครับไถดูตุกๆเองทำทุกอย่าง
แม่นแม่นแนวนั้นดอกแม่นอยู่แม่นอยู่
แล้วที่นี่เอาได้มาเมียสามลูกหนึ่งเอ้ยเมียหนึ่งลูกสามขอ
อันนี้ว่ามันถึงเด้
ไปจังสั้นแหละยังบอกให้อาตมาถึงจะทำผลหนึ่งบ่
ครับจริงๆก็ มาประเทศไทยตั้งแต่ 2535 นั่นแหละแต่ไม่ได้มาเอาเมียดอกผมมาเที่ยวซื่อๆ
มาเที่ยว
แต่นิสัยบ่ดี
เป็นหยัง
ผมเที่ยวจนมันหมดเงินผมมีเงินกลับบ้าน
บ่มีเงินกลับบ้าน
ครับผมมีเงินกลับบ้านจักบาทโอ้มีเรือ500 บาทซื่อๆนั่นนะ
500 บาท
ครับ
500 บาทนะโยม
500 นี่นะ500
500 บาทเอาไปเฮ็ดอีหยัง
บาท โอ้ยไปหากินกับคนไทยซะก่อน
หากินกับคนไทย
ง่ายง่าย
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
ผมไปซื้อเน็กไทตัวหนึ่ง95 บาท
95 บาทโอ้
เกือบนั่งคู่หนึ่ง205 บาท
เกือบหนังนี่ยังบ่เป็นเกือบนั่งเด้อเล่าบอกว่าถือว่าไทย เกือบหนังคู่หนึ่ง 205 บาทอีหยังอีก
5 บาท แล้วก็กระเป๋าเอกสารใบหนึ่ง
อ๋อกระเป๋าอีก
200 200 มึด500
200 บาท
500มึด500พอดี
หมดพอดี
เลือดแต่คล้ายกับทำซื่อๆดอก
ฮะ แต่จะใครก็ผำเอาคือว่าก็เป็นอีกเนี่ยโอ้ยอาตมาเลย
เนี่ย
โอ้ข้ากว่าอาตมาพี่ตัวนี้แม่ภาษาอีสานมาเอ้าบัดที่นี่เอาไปเฮ็ดหยัง
โอ้ผมไปสมัครเป็นอย่างก็
จังแล้ว
อาจารย์สอนภาษาเขาว่า
เอาอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ
ผมสอนบ่เป็นจักคำดอก
นี่ยังก่อน
สอนบ่เป็นเลยจักคำเลย
สอนบ่เป็น
แต่คนไทยนี่ใส่เสีย
เป็นหยัง
เห็นฝรั่งที่ไหนก็ว่ามันเป็นอาจารย์สอนภาษาเม็ดนั่นแหละ
โอ้
โอ้ยฝรั่งมันจึงหากินง่ายสิตายนั่น
โอ้จังซั่น
โอ้ยผมสอนบ่เป็นจักคำดอก
สอนบ่เป็นจักคำ
อาชีพผมอยู่เมืองนอกคือแบกอิฐแบกปูนซื่อๆเป็นกรรมกรซื่อๆนั่นแหละ
แบกอิฐแบกปูนแล้วที่
นั่นแหละ
จบเรียนจบยังมา
โอ้จบปริญญาตรีซื่อๆดอก
เรียนดีจากไสนอนเนี่ย
ลอนดอนมันบ่ยากครับอย่าไปออนโซนหลายอาจารย์เลย
แต่ว่าได้ออนซ้อนโดนถามซื่อ
ๆมันเป็นน้ำแนวซื่อๆดอก
เป็นน้ำแนว
ในแนวของมันเป็นแนวเรียนสูงๆ
อ๋อ
บ่ยากจังเลย
โยมรู้จักแนวนะครับนะเด็กแนวไม่นะโยมตัวนี้
อันนี้อีกแนวหนึ่ง
อีกแนวหนึ่ง
ครับแค่พ่อแม่ก็เรียนสูงพี่น้องก็เรียนสูงเราก็เรียนสูงคือกันนั่นแหละแต่
เรียนสูงเป็นได้ไหน ดีป่ะ
บ่เท่าไหร่ดอก
เด้
มันก็แล้วแต่คนเนี่ยบางคนก็มักเรียนบางคนก็บ่มักผมบ่มักเรียนเนี่ยมันหุ่นหวย
โอ้ ย หุ่นหวย
มันก็ดีอยู่แต่ผมมักเรียนจากชีวิตมากกว่า
พอมักเรียนมักแบกอิฐแบกปูนแล้วเนาะ
นั่นแหละก็คือสมัยเรียนหนังสือก็ไปแบกที่กันแล้วก็มันม่วนมันแล้วมันยากเด้เพราะคือเรียนหนังสือเนี่ย
เรียนหนังสือเป็นอย่าง
ไง
ง่าย ภาษาทางเรียนเนาะจดซื่อเนาะ
นั่นแหละมันก็นั่งหนังสือมันเบาเนาะมันก็หนักคืออิฐคือปูนเนี่ย
อ๋อหนังสือเบาๆมันก็หนักคืออิฐคือปูนอ๋อเล่าคิดดีเนาะ
นั่นแหละพอดีเราก็เรียนสะก้อนพ่อแม่อยากได้ ให้เราเรียนเราก็จบแล้วก็เอากระดาษให้เขาเขาก็ดีใจอยู่
กระดาษ ไปปริญญาให้เขาเขาก็ดีใจนี่คือว่า
แม่นอยู่
ประเทศนี้มาอยู่เมืองไทยประเทศเนี่ย
ที่แรกที่ว่าไปแล้วก็มาเที่ยวจนมันหมดเงินพอมีเงินก็ไปทำตัวเป็นอาจารย์ซื่อๆเลยนั่นแหละแต่โซ่บ่เป็นนิสัยมันบ่ดีดอกมันความใจร้อนดิ
ใจร้อน
ถ้าเป็นอาจารย์มันยากที่สุดเนี่ยต้องเว้าเรื่องเดียวกันมัดมือมัดเวนอยู่หั่นซ้ำแล้วโอ้ยผมเห็นบ่ได้ดอก ปวดหัวปวดหัวเลย
เออ
แล้วช่วงนั้นมันก็มีเงินเด้มันก็เฮ็ดไปก่อนเด้ตายเงินหลายเด้สมัยก่อนเด้
เอาเว้าผู้เดียวเลยนะ
อันนี้
ที่มันเบาดีเนาะ
โอ้ย ปกติเป็นคนบ่พากบ่เว้าเด้
เนี่ยว่าปากว่าเบา
นั่นแหละว่าถ้าอยู่ทุ่งนาผู้เดียวบ่ได้เว้านำไผเลย
อ๋อ อยู่ตรงหน้าผู้เดียวบัดไหนเล่าไปเห็นไทยเห็นหน้าโอ้ยกัน
นี่เจ้าเรียนมาว่าผมจะเว้าเด้
เอา ก็สีมาได้โยม นะครับ คิวไม่ว่างเลยแต่ว่าข้อดีท่านอธิการบดีเคยไปบ้านมาร์ตินวีเลอร์กับพระอาจารย์นะครับกับอาตมาก็ไป2-3 ครั้งก็ไปเยี่ยมนะครับเวลาไปอุบลรัตน์ก็จะไปเยี่ยมแล้วก็ซื้อของไปฝากแล้วก็วันนี้เนี่ยรับพิเศษเลยนะครับงานทุกอย่างตัดถิ่มแมนบ่
ช่วงนี้ก็เฮ็ดหน้าอยู่
เฮ็ดหน้า
ยากหลายแนวอยู่
ไถไถหน้า งานยากแล้วก็ไม่เฮ็ดหยังหรอก
แต่ก็ว่าเรามันก็ได้บุญเนาะ
ได้บุญโอ้
มันจะว่าอยู่มาทางปีแล้วก็ดีอยู่แล้วมันสนุกนำเนี่ย นี่เขาเรื่องจักหน่อยนะเฮา
อ๋อเดี๋ยว เอาละงาน
<laughs>
อย่าเอ้ยเป็นเอาคนมาสัมผัสถือบ่บู้นี่นะคนมักเว้าคือกันเนี่ยนะคุณโยมมาตินเดี๋ยวที่นี่นะ
เข้าใจแล้ว
มาอยู่ฮอดไสแล้วก็บ่ไปฮอดไส
เป็นครูสอนภาษานั่นแหละสอนบ่เป็นแต่เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นแหละคือมันบ่มีเงินเฮ็ดไปไปเอาเงินซื่อๆดอกได้หลายเด้
เอาเว้าไปโลด ได้หลายบ่
ชั่วโมงละ500อยู่หั่นเลยอันนี้
โอ้
โยมลัง17 ปีได้บักหลายที่สุดเดือนหนึงก็30,000
โอ้เดือนหนึ่ง 30,000
หลายอยู่แต่มันคือเก่าทุกเดือนนั่นแหละบ่เหลือดอก
ไปเฮ็ดหยังคือเหมือน
เที่ยวคือเก่านั่นแหละ
แต่ก่อนนี่เที่ยวคือเก่า
เที่ยวมันนิสัยบ่ดีดอกนั่นแหละบ่แม่นนิสัยบ่ดีสันดานมันบ่ดีดอก
โอ้ โอ้
มันนักกว่านั้นเลย
เดี๋ยวสันดานเนี่ยหันมาทางอาตมาหลายสันดานมันบ่ดี หรือหันไปทางคุณหันไปทางอื่นอย่ามาหันมาทางนี้
ลืมเนาะ
เอาประเทศนี้เป็นยังไงอาตมาสิฟังเจ้าบอกเอา
พอดีก็ก็ซ้อนไปอยู่หันน่ะบ่มักดอกพูดหัว ได้เงินเท่าไรก็เที่ยวหมดคือเก่าพอดีก็เจอเมียผมอยู่หันเจอผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ารจนา
โอ้โห
แสดงว่า
รจนา
เจ้าเงาะเนาะก็ว่าคือ
เบิ้งโลดเบิ้งเสือโลดมาเนี่ยเสือตัวนี้เห็น
โอ้หักเมียที่สุดผมนี่ผมเขียนชื่อของเมียไว้น้ำแขนเลยรจนาเนี่ย
ไหนเบิ้งดูเอาเบิ้งดู
สักไว้เลยอย่างนั้น
โอ้โหรจนาแอร์อะไรนะ
เอริก
แอริกนี่ซื้อ
ชื่อของลูกน้ำเด็ก
ลูกอ๋อพี่ยังก็ซื้อแอริก
เป็นนักฟุตบอลเนี่ย
เอริกคันโตนา
นั่นแหละ
มาแมนยูบ่โอ้ทีมเดียวกันเลยทีมเดียวกันเลยโอ้ยจังสี่เลยแม่เนาะ
เป็นมันอยู่คือกันแล้วเนี่ย ปีนี้ก็สบายกว่าหมู่เนาะได้อันดับหนึ่งเลยเนี่ย
อันดับหนึ่ง สุดยอดได้ดีเลย
แต่สงสัยมันจะมีแฟนหงแดงหลายอยู่ปีเลยเนาะ ถ้ามีแฟนหงแดงขอให้ยกมือให้ผมเห็นเนี่ยมือเปล่าคือเก่าแฟนลิเวอร์พูลก็มีถ้วยจักคนเลย
เอาเราที่นี่เอาฮอดคุณโยมรจนาล่ะรจนา
เข้าเรื่อง ครับก็ฮักเพิ่น สักซื้อไว้เด้บ่มีอย่างดอกยามลืมซื้อเพิ่นซื่อๆดอกเขียนไว้อยู่
อ๋อ
ครับพอดีก็ถ้าก้อนก็อยู่กรุงเทพซะก่อน
อืม
เอากันอยู่หันซะก่อน
เอา
ภาษาอีสานนี่ภาษาอีสานมันแปลว่าอยู่นำกันเนี่ย
เอาบอกไป อยู่น้ำกัน
พอดีก็ประมาณ3 เดือน 3 4 5 เดือนรจนาก็เอิญผมมาเที่ยวอีสาน
อ๋อ
มาย่ามแม่เฒ่าเขาว่า
มายามแม่เฒ่าเพิ่นเด้อเนี่ย
รู้จักก็แม่เฒ่า
บ่จักฮอดแม่เฮ้ถามอาตมาบ่ก็บ่ทันได้มีแม่เฒ่าบ่ฮู้จักแล้ว เป็นจังไดแม่เฒ่า
ลืมเนาะ
เอา สาธุต่อ
ครับพอดีรจนาก็เชิญผมมาเที่ยวบ้านแม่เฒ่าก็บอกไปเบิ่งซื่อๆไปย่ามแม่เฒ่าเด้แต่ก่อนที่ผมมาอีสานเขาบอก อย่าไปดูถูกแม่เฒ่า
อืม
อย่าไปดูถูกคนอีสาน
นี่
คนอีสานทุกข์ยากกว่าหมู่ ลำบากบ่มีหยังจักแนวก็ว่าอย่างนั้นเด้
เขาวางสิบ่
เขาบอก
มาเห็นแล้วเป็นจังได
โอ้ยเงึดเว้ย
งึด
มาตั้งแต่มือแรกก็เงึดตัวเลย
โยมงึดนะโยมนะทึ่งมากเลยนะโยมนะ
เงึ ดภาษาไทยแปลว่าอย่างก็เงึดก็บ่รู้ดอก
ทึ่ง
ภาษาอังกฤษก็มีเด้เงึด
ว่าอ๋อ งึดเติมเอส ฮะ โอ้ย อาตมามาเจอคักงวดนี้ละฝรั่งครับบ่แม่นธรรมดานะฝรั่งหักเหลี่ยมเอาต่อไป
เออ นี่แหละ โอ้ย มาเมื่อแรกก็เงินอีหลีเลยแหละ
อ่า
ลงจากรถปุ๊บผมเห็นเฮียนแม่เฒ่าเลยบ้านแม่เฒ่าเลย
เฮียน อ่า
บ้านหลังบักงี้เลย
โอ
ผม้บอกป้าโถแม่เฒ่าเพิ่นรวยคักเลยผมว่า
รวยคัก
โอ้ยผมโอ้ยจ้างก็บอกกับอังกฤษดอกก็สิอยู่นำแม่เฒ่าอยู่พี่เดี๋ยวผมว่า
โอ้ ยกาว่ามาอยู่กินทางประเทศไทยมาอยู่ในแม่เฒ่าเห็นบ้านแม่เฒ่ารวยครับ
เออโอ้ยเราก็เงินอีหลีเด้เพราะว่ารจนาเขาบอกว่าคนอีสานลำบากแน่แต่
อืม
คนลำบากยังมีบ้านเป็นของตัวเองเด้บ่คืออังกฤษเด้ผมเป็นคนอังกฤษเนี่ย
อืม อังกฤษ อืม
ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาก็เกิดมา10 ชาติก็ไม่มีบ้านดอก
คนอังกฤษเนี่ยนะ
คนอังกฤษ 40% บ่มีบ้านเป็นของตัวเอง
บ่มีบ้านแล้วไปอยู่จังได
ไปอยู่ในคนไทยเจ้าเอิ้นว่าอย่างว่าเจ้าเอิ้นว่ารูราเจ้าเอิ้นคอนโดคอนโดอยู่เมืองนอกก็บ่ได้เอิ้นว่าคอนโดดอก
คอน คอนโดอ๋อ คอนโดนี่ไปเช่าเขาอยู่
บ่เขาบ่ได้เอิ้นว่าคอนโดเขาเอิ้นว่าเคหะ สลัมเคหะ
อ๋อ
ไม่ที่เป็นตึกสูงๆห้องน้อยๆสำเนียงหมาซื่อๆดอก
อืม โอ้บ่ชัด
ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเราก็อยู่อย่างสั้นเด้
อ่า
ถ้าเป็นซุ่มขี้ขาสูงๆจากน้อยซุ่มเรียนดีๆจากน้อยซุ่มนี่มีบ้านอยู่
มีบ้าน
แต่บ่มีปัญญาซื้อบ้านเงินสดเด้
เฮ็ดจังได
ไปขอเงินจากธนาคารซะก่อนธนาคารสิปล่อยเงินกู้ให้มัน
แล้วก็ จักปี
โอ้25 30 ปีจึงจะวิทย์หนี้ได้
วิทย์นี่
เออ
โอ้วิทย์นี่โอ้คือภาษาอีสานนี่โยม
พวกนี้ ได้เฮียนน้อยๆเอาเจาะแจ๊ะซื่อๆดอกนะ
อ๋อเจาะแอะแจ๊ะครับอ๋อเจาะแอะแจ๊ะ
รู้จักว่าเจาะแจ๊ะ
นะครับรู้ไหมอ๋อเจาะแอะแจ๊ะครับ
คือ
อ๋อเนาะแอะแจ๊ะคือกันนะครับอ๋อเจาะแอะแจ๊ะเอาต่อไปครับ
นั่นแหละผมก็เห็นเฮียนมาถามโอ้ยจางก็บ่ไปใส่ดอกก็อยู่พี่เด้
เออ เออ
เราถือว่าสังคมอีสานพื้นฐานชีวิต ความมั่นคงในชีวิตเด้
เออ
อันดับแรกมีบ้านเป็นของเจ้าของเด้
นี่คือสุดยอด
บ่ได้เสียค่าเช่าบ่ได้ติดหนี้ธนาคารเพิ่นเจ้านายก็ไล่เราหนี้บ่ได้เด้
อืม อ่า
พื้นฐานชีวิตอันดับหนึ่งมั่นคงเด้มีบ้านเป็นของตัวเอง
อืม
ดีกว่านั้นก็มีโฮดที่ดินนำเด้
ที่ดิน
ที่ดินนั่นแหละที่ดินนั่นนะ
ที่ดิน ครับผมแล้วมีที่ดินที่ว่าเป็นมีสมบัติที่สำคัญ
นั่นแหละ โอ้ยสุดยอดเนี่ยผม47ไร่เด้
ป๊าดเถอะเอาไปเฮ็ดหยังแหน่47ไร่เนี่ย
โอ้ย ผมสูบเอาเลยเนี่ยผมจ้างก็บ่ไปใส่ดอก
แล้วเป็นจังได47ไร่เนี่ย
โอ้ยผมก็เงินเด้เพราะถ้าเป็นคนอังกฤษเนี่ยเกิดมา100 ชาติก็ไม่มีที่ดอก
นี่โยมนี่น่าสำคัญ
ถ้าสมม ติว่านั่งอยู่นี่คนอังกฤษเนี่ย200 คนมีแต่ผู้เดียวมีที่ทำกิน
โอ้โห
ซุมอยู่บ้านนอกเฮ็ดเกษตรเป็นพวกนักธุรกิจคนรวยเขา
อืม
หนึ่งคนก็เฮ็ดเกษตรอีก199 คนไปรับจ้างอยู่ในเมืองถ้าเรียนสูงก็รับจ้างสูงถ้าเรียนต่ำก็รับ